สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ waygrit วันนี้ผมจะมาพูดถึง Augusta ซึ่งถ้าถามว่าเก่งไหมเก่ง แต่บอกก่อนว่าเธอทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะแรงจริง แต่เธอมีโล่ด้วย แต่ไม่ได้หนามากนะครับ ถ้าจะมากัน monster ทำ damage มันก็ได้ แต่ไม่ได้หนาตามที่บอกเลย เธอก็มีแจกโล่ในทีมด้วย ถ้าพูดกันตามตรงผมเชียร์นะ แต่อาวุธอาจจะใช้ของใส่ฟรีลำบากเลยครับ damage ที่ได้มันค่อนข้างที่จะตกไปเยอะเลยครับ กว่าประจำตัวของตัวอื่นเลยครับ และ BP ใหม่เลย อันนี้มันจะเหมือนการบังคับให้เราใช้อาวุธเสียเงินซะมากกว่า ถ้าใครมีประจำตัวจีหยาน จินซี ใช้ได้หมดเลยครับ แต่คุณอย่าลืมว่าครึ่งหลัง luno มา เปิดด้วยนี่คือแบบ โอ้เล่นด้วยกันได้เลย เพราะเธอเองจะมีเรื่องของการ buff Heavy Attack เบิ่มๆเลย ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาปะเรามาเริ่มคลิปกัน สิ่งที่ควรจะรู้คือหลอดฟอร์เต้เลยครับ ซึ่งตัวเธอเองจะมีหลอดฟอร์เต้อยู่ 3 แบบด้วยกัน ซึ่งแต่ละอันมันจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าหลอดฟอร์เต้3แบบมันเก็บยังไงบ้าง มาดูแบบแรกกัน ซึ่งหลอดสีม่วงจะเรียกว่าโพเวตครับ ซึ่งวิธีการเก็บก็ง่ายแสนง่ายเลย เพียงแค่ทำ damage ตีปกติทุกอย่างตามปกติเลย มันจะขึ้นไวมาก แต่เมื่อเราใช้สกิล E ใส่ monster หรือใช้ Intro skill Augusta หลอดสีม่วงจะเต็มพอดีเลยครับ เราก็สามารถใช้การตีปกติพิเศษได้ มันจะเป็นสีม่วงกระพริบตรงตีปกติเลยครับ ซึ่งเมื่อมันเต็มแล้วเนี่ย มันจะมีการโจมตีปกติแบบพิเศษกระพริบเข้ามา ซึ่งเมื่อเราใช้กดโจมตีปกติแบบพิเศษ คุณกดโจมตีค้างได้เลยครับ ตัวออกัสตาจะพุ่งไปข้างหน้า แล้วเราทำการโจมตีปกติอีกทีได้เลยครับ ซึ่งท่านี้นับว่าเป็น Heavy Attack ด้วยครับ และคุณสังเกตว่าปุ่ม Space Bar มันจะขึ้นให้กดด้วย ซึ่งเมื่อเรากดเนี่ย เราก็ทำการโจมตีแบบโชเรเคนกดโจมตีเสริมนั่นแหละ ถ้าใครเคยเล่นเกม Street Fighter น่าจะ get ท่าโชเรเคนกันนะครับส่วนหลอดฟอร์เต้แบบที่ 2 เราจะเรียกว่า Ascendancy มันจะอยู่ตรงกลางเลยครับ ซึ่งวิธีการเก็บก็คล้ายกับการเก็บหลอดฟอร์เต้โปรเวเลยครับ ก็คือใช้ Resonance Skill กดโจมตีปกติ และใช้ท่าไม้ตายแบบพิเศษ แต่เรายังกดแบบมีแอนิเมชันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวการเก็บท่าไม้ตายของออกัสตันจริงๆ ไปทีละหัวข้อกัน เพื่อจะได้ไม่งงกัน และท่าไม้ตายแบบพิเศษยังไม่ใช่หัวใจหลักของออกัสตันนะครับ แต่หัวใจหลักเนี่ยคือการใช้ท่าไม้ตายที่มีแอนิเมชันนะครับ ซึ่งเมื่อหลอดฟอร์เต้ตรงกลางเต็มแล้วเนี่ย มันจะมีสกิลพิเศษออกมา ซึ่งเรากดได้ 3 ครั้งเลยครับ แล้วจะสร้างหลอดมาเจตตี้ขึ้นมา 1 หลอดนะครับ แล้วหลอดมาเจตตี้วิธีการเก็บก็ไม่ยากเลยครับ คือวิธีที่ 1 เมื่อออกาต้าไม่ได้อยู่ในสนามในระยะเวลา 4 วินาทีหลอดมาเจตตี้จะขึ้นเป็น 1 หลอดเลยครับ วิธีที่ 2 เมื่อเราใช้หลอดฟอร์เต้ Ascendancy ก็จะขึ้นมา 1 หลอดเลยครับ ทีนี้เวลาหลอดมาเจตตี้เต็มหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้ท่าไม้ตายแบบมีแอนิเมชันได้นะครับ แต่หลอดมาเจตตี้เก็บได้สูงสุด 2 หลอดนะครับ และวิธีที่ 3 ก็ทำการ Outro Skill เพื่อนในทีมนั่นเองก็จะขึ้นมา 1 หลอดเลย ถ้าขาดวิธีไหนไปก็พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับ บางทีผมอาจจะลืมวิธีนั้นเลยครับ หัวข้อต่อไป เรามาดูส่วนของท่าไม้ตายกัน วิธีการใช้ท่าไม้ตาย ผมได้ทำการอธิบายในหัวข้อหลอดฟอเต้ไปได้สักครู่แล้วเนาะ คุณก็สามารถย้อนไปดูได้เลย วิธีการใช้ท่าไม้ตาย คือคุณกดปุ่มท่าไม้ตายกดค้างได้เลยครับท่าไม้ตายสังเกตง่ายๆเลยครับ คือท่าไม้ตายแบบจริงๆพร้อมใช้งาน สีมันจะกระพริบ2สีนะครับ ซึ่งสีแรกจะเป็นสีรุ้งเลย พูดกันตามตรงก็คือมันจะกระพริบตรงไอคอนท่าไม้ตายนั่นแหละ ส่วนแบบกระพริบสีส้มคือหลอดมาเจตตี้เต็มทั้ง2หลอดก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้เหมือนกัน monster ก็จะหยุดเวลาเหมือนกัน ซึ่งตัวออกัสต้าก็จะเน้นไปทางหลอดฟอเต้ซะมากกว่า เดี๋ยววิธีการเล่น เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูว่าตัวเธอเล่นยากไหมปะลุย
灰になれ。消してやる。腹立たしい。
共に戦おう。受けてみよ。無駄なあがきだ。手はずは整っている。栄光をセブンヒルズに。戦意を無限。苦しきの痛み。
終わりにする。神聖を授ける。
征服を始める。栄光は不滅。これぞ王道の勝利。これで終わりだ。
มาดูทีมของออกาต้ากัน ทีมก็จะเน้นไปที่ตัว buff Heavy Attack เลย แต่ทีมแบบดีสุดๆของออกาต้าจะเป็นของ luno เลย แต่เธอมาครึ่งหลัง แต่ไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้เนี่ย ตัวที่จะเอามา buff Heavy Attack ก็จะเป็นของมอร์ฟี่เลยครับ ซึ่งมอร์ฟี่จะมี buff Heavy Attack ในส่วนของ Auto Skill เลยครับ ส่วนสล็อตฮิวเราใส่เป็นชอคิปเปอร์หรือเวลีน่าได้เลยครับ หรือถ้าเราไม่เอามอร์ฟี่ใส่เป็นโฟลวาแทนมอร์ฟี่ได้เช่นเดียวกัน หรือจะใส่ยินหลินแทนโฟลวาได้ ถึงแม้ว่ายินหลินจะไม่มีส่วนของ buff Heavy Attack แต่ยินหลินจะมี buff ของ damage ไฟฟ้าเลย แต่ครึ่งหลังอย่าลืมเปิด luno นะของแท้มาดูส่วนของอาวุธกันต่อ ซึ่งอาวุธดีสุดจะเป็นประจำตัวของออกาต้าเลย ซึ่งประจำตัวก็จะให้เรื่องของ ATK 12% และเมื่อเราใช้ Intro Skill หรือ Resonance Skill เพิ่ม Heavy Attack 20% เลย หรือถ้าไม่มีประจำตัวใส่เป็นประจำตัวจียานได้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับประจำตัวของออกาต้าเลย ก็จะให้เรื่องของ Heavy Attack ด้วย หรือถ้าไม่มีใส่เป็นของกินซีได้เหมือนกันเลย หรือจะเป็นประจำตัวลูป้าก็ได้เหมือนกันเลยครับ ส่วนอาวุธจากตู้ถาวร 5 ดาวใส่ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่ได้ค่า critical แต่จะช่วยเรื่องของการฟื้นพลังงาน และโบนัสความเสียหายทำให้ตายเพิ่มเป็น 7% stack ได้มากสุด 3 ชั้นเลยครับ ส่วน 4 ดาว ใส่เป็น BP ใหม่ได้เลยครับ ก็จะให้ Heavy Attack ด้วย ถ้าใส่เติม BP อยู่แล้ว ถ้ามีคัด 5 จะดีมากๆเลยครับ ส่วน BP เก่าถ้ามีอยู่แล้วใส่ได้เหมือนกัน ถ้ามีคัด 5 จะดีมากเช่นเดียวกัน คัด 1 มองว่ายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คุณไปใส่ประจำตัวจียานจะแรงกว่านะครับ ส่วน Echo นะครับ เราใส่เหมือนกับ Phrolova ได้เลย ดีสุดจะเป็นเซตใหม่เลย นั่นคือเซต Crown of Valor เลยครับ เพราะเซตนี้ตัวออกาต้าจะมีการเสกโล่ให้ตัวเองอยู่แล้ว ก็จะให้ ATK 30% และ crit damage 20%เลย อันนี้ผมนับตอน stack เรียบร้อยแล้ว เพราะตัวออกาต้าจะสร้างโล่ให้ตัวเองต่อเนื่องอยู่แล้ว และเซตใหม่มันใส่ได้ 3 ชิ้นนะครับ ส่วนอีก 2 ชิ้นเราใส่เป็นเซตส่องไฟฟ้าเก่าได้เลยครับ ซึ่งคอร์ส4มีตัวเดียวเลยคือตัว Fall Sovereign ซึ่งการใส่ Echo เราใส่เป็น C3311 ตามปกติได้เลย ส่วนของออฟหลักนะครับ คอร์ส4เป็น crit rate หรือ crit damage ตามที่คาดได้เลย คอร์ส3เป็น Electro damage 2ช่องเลยครับ และคอร์ส1 ATK เปอร์เซ็นต์2ช่องเลย ออฟรองนะครับ จะเป็น crit rate crit damage ATK เปอร์เซ็นต์ Heavy Attack Energy Regen ค่า Energy Regen ที่ต้องการทำสัก 120 ขึ้นไปได้เลย มาดูการอัพสกิลกันบ้าง อันดับแรกอัพเป็น Resonance Liberation ต่อมาเป็น Forte Circuit แล้วก็ Normal Attack อย่าลืมปลดสกิลย่อยให้หมดด้วยครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย ถ้ากลุ่มดาวกับประจำตัว เอาไว้ไหนก่อนดีครับ ถ้าเรามีประจำตัวของจียานอยู่แล้ว เราไปเปิดกลุ่มดาว C1 ก่อนได้เลยครับ เพราะ C1 ทำให้ออกาต้าสบายขึ้นมากๆ การโดนบังคับในระหว่างที่เราใช้สกิลเลย และประจำตัวจียานอย่างที่บอกมันคล้ายๆกับประจำตัวออกาต้าเลย หรือถ้าไม่มีประจำตัวจียาน เราเปิดประจำตัวออกาต้าก่อนได้เลย C0 ผมมองว่าสบายๆอยู่แล้ว เราก็เก็บงบไปเปิด luno ต่อได้เหมือนกัน สรุปแบบสั้นๆนะครับ ถ้ากลุ่มดาวคุ้ม C1 พอเลยครับ ถ้างบน้อยประจำตัวอย่างเดียวได้เหมือนกันครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าเราไม่มีตัว damage ไฟฟ้า ผมเชียร์ออกาต้าครับ เพราะเอาไปเล่นกับมอร์ฟี่ที่ทุกคนมีกันหมดแล้ว ผมคิดว่านะ ส่วนถ้าเล่นกับโฟลว่าเวลาออกาต้าใช้ท่าไม้ตาย มันจะหยุดทุกอย่างเลย แต่เฮกาเต้ของโฟลว่าจะไม่สามารถมาช่วยเราทำ damage ได้ งั้นก็สู้ๆแล้วกัน แต่ครึ่งหลัง luno มา อย่าลืมเปิดคู่กันด้วยนะสู้ๆก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดโปรดขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไปจริงแล้วบ๊ายบาย